ดีค่ะ สวัสดีความรักของคนธาตุดินนะคะ ดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกรนะคะ เพื่อนๆแรนดอมนะ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบหายไป เขายังคิดถึงเราไหม เขาทำอะไรอยู่นะคะ เพื่อนๆมาแรนดอมกันเลย มาฟังกันเลยว่าจะเป็นยังไง ธาตุดินนะคะ ก็คือกันย์พฤษภมังกรนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ เพื่อนๆมีไม่ได้เจาะจงของใครเป็นพิเศษบางทีมันอาจจะตรงกับคุณแค่บางส่วนหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดอย่าเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นว่าเป็นเรา เพราะเป็นพลังงานดวงโดยรวมนะคะ มีอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะ ไพ่เป็น vice versa อ่านสลับกันได้นะ มาดูกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ คุณอาจจะดิวหรือคบกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเห็นหนึ่งไม้เท้านี่ไหมคะ หนึ่งไม้เท้านี้มันออกผลิออกใบหมดแล้ว แสดงว่าความรักที่ผ่านมาคุณน่าจะคบกับใครมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่าเราทำอะไรมาเยอะมากๆนะคะ หรือการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง หนึ่งเหรียญหนึ่งดาบนะคะ คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คือการมาดูแลตัวเอง สิ่งต่างๆที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมาเยอะแล้ว คุณรู้สึกเบื่อด้วย ตกตำแหน่งปัญหาเทคอะไรไปก็ไม่รับ เราให้อะไรไปนะคะ เขาก็ไม่ค่อยให้อะไรเราเลย เราดูแลเขารักเขามากกว่าเขารักเรานะคะ เพื่อนๆธาตุดิน คุณอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนดินกันพฤษภมังกรธาตุเดียวกันก็ได้นะคะ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ธรรมรันชาวธนูลัคนาธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ The Judgment เป็นพลังงานของการหลุดพ้นห่วงเวรห่วงกรรม หรือสิ่งใดๆที่เราที่ผ่านมาเราคิดถึงใครหมกมุ่นนะคะ เพื่อนๆตอนนี้รู้สึกว่าคุณจะปล่อยวางได้ไพ่ตรงนี้นะเก้าเหรียญคุณกลับมาดูแลตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาปรับมาเปลี่ยน balance จิตใจของตัวเอง ไพ่นี้ให้พลังคุณค่าไปแนวจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่นะคะบางเพื่อนๆจะมีใครเข้าชมคุณว่าเออตอนนี้คุณเปลี่ยนไปนะคุณสวยขึ้นคุณดูแลตัวเองขึ้นคุณ balance จิตใจตัวเองมากขึ้น Strength นะคะคุณอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วนะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยรอใครดูแลใครมาเนิ่นนานณตอนนี้คุณบอกคุณดูแลตัวเองดีกว่าอยู่กับตัวเองได้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเริ่มมองทิศทางเรื่องงานใหม่เงินใหม่หาเงินหางานสร้างความมั่นคงถ้าเป็นความรักคุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเมื่อก่อนอาจจะเคยคบกับใครมานานผูกพันกันหรือเป็นครอบเป็นครัวแต่ณตอนนี้นายถือดาบนะคะที่ผ่านมามันอาจจะมีอารมณ์ที่ตัดกันไปหรือเหวี่ยงวีนใส่กันหรือไม่ก็คุณอดทนมานานแล้วเหนื่อยสองไม้เท้านะคะรอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่จากไปกึ่งรอนะคะกึ่งที่จะจากนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาหรือถ้าคนโสดคุณจะมีความรักที่ทางโลกออนไลน์ทางสายเพื่อนนะคะหรือมีคนติดต่อให้หรือคุณติดต่อเรื่องงานเรื่องเงินนี่แหละค่ะก็จะมีคนคุยคุยไปอย่างนั้นแต่ที่จริงเรากลับมาดูแลตัวเองมากกว่านะคะบางคนเจอความรักที่แตกต่างกันอายุต่างกัน นะคะหรือสังคมหรือเวลาที่แตกต่างกัน ไพ่ตรงนี้เป็นพลังงานนะคะถ้าใครรอใครสักคนหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าคุณปลดล็อกแล้ว นะคะคุณอยากได้ความชัดเจนและจริงจัง คุณก็มีนะคะแนวทางของคุณถ้าไม่ชัดเจนคุณไม่ไหวละ คุณพอดีกว่าคุณเริ่มต้นใหม่ตัดจบบางสิ่งบางอย่างไปดีกว่าค่ะธาตุดิน เดี๋ยวมินขอดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุดิน นะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นเจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบมีความรู้สึกว่าเราระแวงอะไรอยู่มีคนที่มีความลับกับเรามีคนที่แทงเราข้างหลัง มีความรู้สึกว่ามีความรักก็ไม่ไม่จริงใจกับเรานะคะเพื่อนๆไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้เนาะ เก้าถ้วยนะคะ ความรู้สึกที่เรา เก้าถ้วยนี้เป็นรักเพศเดียวกันก็ได้นะคะความรักเป็นสิ่งสวยงาม นะคะถ้าเรารักใครสักคนเพศไหนก็ซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะคะมองอะไรไปด้วยกันให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้คบกันได้ยาวนานแต่สิ่งที่ที่จะบอกก็คือไม่ว่าเรานะคะจะเจออะไรคุณอาจจะเจอความรักที่ สามเศร้าความรักที่รักแทรกรักซ้อนนะคะตอนนี้รักที่ระแวง หนึ่งเหรียญมีคนใหม่ๆมาแทรกในความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ สี่ถ้วยเป็นความรู้สึกที่เราเบื่อ มันไม่ได้ดั่งใจของเรานะคะมันเป็นปัญหาเทคอะไรไปสำหรับคนนี้เขาก็ไม่ชอบเขาก็ไม่เอา มันเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราถอดใจเหมือนกัน จัสติกชาวตุลลัคนาตุลคุณอยากได้ความชัดเจนอยากได้ความ นะคะมั่นคงในความรู้สึกก็ได้นะหรือ เอ่ออยากได้ความจริงใจแหละค่ะเพื่อนๆไพ่ตรงนี้คุณมีเหตุมีผลของคุณนะนะคะเป็นการตัดสินใจที่ต้องเลือกอะไรบางอย่าง ห้าถ้วยนะคะเราดิ่งกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างกับคนบางคน ที่เขาไม่ชัดเจนกับเราสักทีนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะพรีเทสเนาะ แปดดาบมันอึดอัดมันกดดันบางคนที่ผ่านมามีโอกาสนะคะได้หย่าร้างกันหรือเปล่านะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะที่ผ่านมา คิงถือไม้เท้านะคะไพ่ตรงนี้มีคนที่รู้สึกว่าเหนื่อยและอยากไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานดีกว่าเพราะที่ผ่านมาทำมาเยอะแล้ว ห้าดาบนะคะถอยออกมาเหนื่อยแล้วบางคนทัศนคติไม่ตรงกันนะคะเหนื่อย ต่างคนต่างห่างออกมาดีกว่านะคะตรงนี้ขึ้นมา มินขอดูว่านะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่เงียบหายไปนะคะเขาเป็นยังไง เขาทำอะไรอยู่ หกถ้วยนะคะบางคนไปคุยกับคนเก่าๆนะคะเขาไปคุยกับคนเดิมคนเก่าเขาหรือเปล่าคะ หรืออาจจะเป็นคุณหรือเปล่านะคะ อ่าสี่ดาบคือความนิ่งความเงียบเหมือนกัน สิบไม้เท้านะคะเขาทำงานเยอะทำงานมากแบกอะไรเยอะแยะมากมายหลายสิ่งหลายอย่างห้าดาบน่าจะเป็นเรื่องของคุณนะคะห่างออกมาตอนนี้ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานก่อนหนึ่งถ้วยนะคะเขาอาจจะคุยกับคนใหม่ๆก็ได้นะคะมีคนใหม่มาคุยนะคะ คิงถือถ้วย ไนท์ถือถ้วยมันตรงกันกับตรงนี้ไม่รู้เขามาง้อคุณหรือเปล่าในอนาคตใกล้ๆนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เริ่มต้นงานใหม่อะไรที่ใหม่ๆนะคะ ให้ลืมบางสิ่งบางอย่าง เดินหน้ากับการทำงานโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะหนักจะเหนื่อยในความรู้สึกแบกอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้พูดอะไรไม่ได้ นิ่งดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะไปง้อใครไหมนะคะ ใช่คุณหรือเปล่า เดี๋ยวมินขอดูนิดนึง นะคะ หรือเขากลับไปง้อใครก็ได้นะคะ คนเก่าๆ คนเดิมๆ นะคะ ขอดูว่า เขาคิดยังไงคุณบ้างนะคะ คนที่เขาเงียบหายไป คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย คนที่มีปัญหา คนที่เงียบไป เขาคิดยังไงกับคุณ นะคะ ธาตุดิน สองไม้เท้า รอค่ะเพื่อนๆ รอวันเคลียร์ใจ รอดูสถานการณ์ รอทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลหรือแตกต่างกับคุณทางด้านอายุ นะคะ ได้ด้วย เด็กถือไม้เท้านะคะ สามไม้เท้านะคะ ถามว่ายังรู้สึกดีกับคุณไหม ยังรู้สึกดีนะคะ แต่เขาไม่ act ไม่ active ไม่ action อะไรเลย นิ่งๆ เงียบๆนะคะ รอ สถานการณ์ รอดูนะคะ แปดไม้เท้าอาจจะรอคุณคุย รอคุณติดต่อมาก็ได้ หรืออยากคุยกับคุณนะคะ The Star ชาวกุมลัคนากุม เขาบอกเขาโดนเทหรือยัง หรือเรา เทใจกันไปหรือเปล่านะคะ Knight ถือเหรียญนะคะ ช่วงนี้คุณนิ่งไป คุณเงียบไปเนาะ เขาบอก Queen เหรียญธาตุดินกันย์พฤษภมังกร เขาบอกว่าช่วงนี้เราต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนอยู่ในหมวดของตัวเอง ไปโฟกัสเรื่องที่ตัวเองอยากทำมากกว่า นะคะ ถ้าคุณ <laughs> นะคะ คนคนนี้อาจจะมีทิฐิมีอีโก้บ้าง เราก็เป็นใช่ไหมคะธาตุนะคะธาตุดิน เขาเครียดอยู่นะคะ กลุ้มเครียด แต่ว่ารอนะคะ ไม่ทำอะไรเหมือนกัน หนึ่งไม้เท้านะคะ เขาก็อึดอัดนะคะ ตรงนี้หนึ่งถ้วย นะคะ รอที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณรอว่าคุณจะทักมาไหม รอว่าจะเป็นยังไง คือคือรอ รอคุณจะคุยไหมนะคะ เหมือนคนที่มีอีโก้ มีทิฐิแต่ใจวุ่นวายนะ แต่รอไปก่อน <laughs> อืม นะคะ ขอดู action บ้าง อ่า นะคะ จะรอแบบนี้อีกนานไหม ขอดู action บ้าง มีโอกาสไหม นะคะ ที่คุณสองคนจะได้คุยกัน นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ธาตุดิน ธาตุดินเก้าเหรียญออกมาก่อนเลยค่ะ การอยู่กับตัวเอง การโฟกัสเรื่องที่เราอยากทำ อยู่แบบสวยๆ รวยๆ หล่อๆ นะคะ คุณไม่ง้อเรา เราก็ไม่ง้อนะ เราก็มีวิถีชีวิตของเรา เราสร้างเงินสร้างงานสร้างอนาคตให้ตัวเองดีกว่า เพราะเราคิดแต่เรื่องเงิน <laughs> เรื่องงาน ถ้าความรักไม่ดีนะคะ เราก็หาเงินดีกว่า ถูกไหมคะ ธาตุดิน อ่า แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ธาตุดินมีแต่เงินออกมาเลย The Fool นะคะ สิบไม้เท้านะคะ บางคนทำงานเยอะทำงานมากช่วงนี้หักเหความสนใจมาหา การทำงานมากกว่านะคะ The Magician เจ็ดเหรียญนะคะหนึ่งดาบ King ถือถ้วย The World นะคะ The Strength หกถ้วยนะคะ เพื่อนๆใต้สำรับ ชาวธาตุดินมินมองแบบนี้มากกว่าว่าคุณตอนนี้อยู่ได้ด้วยตนเองแล้ว เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยรอให้เขาตอบกลับมารอให้เขาทักมารออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะตอนนี้คุณไปโฟกัสเรื่องที่คุณอยากทำมีเงินมีงานมากกว่าแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า The Fool กับเก้าเหรียญ คุณพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่นะคะ ส่วนใครก็ตามที่กลับมามีคนวนกลับมาหาคุณนะคะคุณจะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาถ้าไม่ชัดเจน มินว่าคุณอยู่ตัวเองได้แล้วคุณจะดูถึงความพยายามของเขามากกว่าว่าเขาพยายามอะไรเพื่อคุณถ้ากลับมาแล้วหลุมหลุมดอนดอนเหมือนเดิมมินว่าคุณจะตัดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเราก็ได้ นะคะตรงนี้คุณอยากจะดูแลตัวเองเพราะคุณอยู่มานานคุณเคยคาดหวังกับคนคนนี้มันหลุมหลุมดอนดอนแล้วคุณก็คิดว่าเออตอนนี้ไม่คาดหวังแต่ถ้าใครคบกันมานานมีความผูกพันนะคะทั้งสิบถ้วยสิบไม้เท้าแน่นอนละ มีใครกลับมานะคะมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากับคุณยังได้วนกลับมาภายตรงนี้นะคะ สำหรับบางท่านเนาะอ่าแต่คุณมากกว่าที่อาจจะรู้สึกว่า เออเราเราไม่ได้เดือดร้อนนะคะไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจไม่ได้ ความคิดที่นึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะตรงนี้ อยู่แบบสบายๆได้แล้วนะคะงั้นมินแนะนำไพ่ให้นะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง The Empress นะคะ หกไม้เท้า The Judgment แปดไม้เท้านะคะ Emperor สิบไม้เท้าเพื่อนๆ ใครก็ตามนะคะที่มีความรักความผูกพันกันมานะคะที่จริงถ้าคุณถามว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ไหมนะคะถ้ากลับมาแล้วเดินหน้าแล้วมั่นคงแล้วชัดเจนเขาเป็นคู่คุณนะคะแต่ถ้าไม่ใช่มินว่าคุณจะตัดจบไปนะคะรอโอกาสดีๆของเราดีกว่าคุณจะเจอคู่ของคุณนะคะที่มาจากอดีตชาติหรือคนที่ผูกพันกับคุณคุณจะรู้สึกผูกพันกับเขานะคะเพราะไพ่ขึ้นมา และไพ่คู่ออกมาด้วยความสัมพันธ์นี้จะเดินหน้าไปเรื่อยๆแต่มั่นคงแต่ช้าๆนะคะค่อยๆพัฒนาเพราะไพ่มีออกมาอย่างนั้นจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนบางคนนะคะที่คุณอาจจะรอเขาอยู่ สิบไม้เท้าเป็นความผูกพันแน่นอนละค่ะคนโสดคุณมีโอกาสได้พบเจอความรักมากมาย มีเสน่ห์มากๆนะคะแต่หนึ่งในนั้นคุณอาจจะเลือกได้เลือกความรักเลือกคนที่ชัดเจนกับเรานะคะเพื่อนๆแต่มินว่าคุณงานเยอะมากๆเลยธาตุดินการเงินคุณดีมากๆเลยช่วงนี้คุณอาจจะไม่สนใจด้วยซ้ำที่จะมีความรักถ้ามันมาแล้วมันไม่ชัดเจนมันลุมๆดอนๆคุณอาจจะเลือกเงินกับงานนะคะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะในปักนี้เนาะ ขอบคุณนะคะดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ มินอยู่หน้าจอนี้ข้างล่างก็ ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์เข้ามานะคะเพื่อนๆมาสอบถามกันได้ แต่มินอยากบอกว่าเป็นการโอนจองล่วงหน้าที่ไม่ใช่ได้ดูวันนั้นนะคะเพื่อนๆคิวเต็มวันต่อวันนะคะบางคนทักเข้ามาวันนี้คิวไม่มีหรอคะไม่มีค่ะมินอยากมีให้นะแต่มันไม่มีมาเต็มนะคะเพื่อนๆตอนเช้ามินทำคลิปตอนบ่ายมินก็ดูดวงถ้าไม่มีมินก็ยังออกต้องไปธุระข้างนอก คุณก็ต้องโอนจอง นะคะต้องพร้อมที่จะรอคิวนะคะเพื่อนๆเนาะใจเย็นๆรอคิวได้นะคะสำหรับเพจมินเนาะหมอดูทั่วไปก็เหมือนกันพร้อมที่จะรอคิวโอนจองล่วงหน้าและพร้อมดูดวงตามนัดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ